ครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็ เฮียอูชายใหญ่ มาดูรถปูดำครับนี่ สภาพก็จะประมาณนี้ครับขึ้นกระบะเรียบร้อย ผมไม่ได้มาตั้งนานแล้วอ่ะ โอ้โห ขึ้นกระบะเรียบร้อยครับ ก็น่าจะ เหลือเก็บรายละเอียดเหลือใส่ซุ้มล้อ นะทุกคน เหลือใส่ซุ้มล้อใส่เกียร์ฝากเห็นว่ายกดำยังไม่ได้ ก็เกือบเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวจะได้ไปวิ่งหินแล้วครับเดี๋ยวจะได้จวดแล้ว ความกว้างกระบะนี่เสมอหัวพอดีเลยครับพอดีเลย กำลังงาม แต่ว่าเดี๋ยวต้องจัดทรงจัดอะไรนิดหน่อยก็น่าจะแจ่มแล้ว ช่างแก้วก็กำลังไล่เก็บรายละเอียดครับใส่ซุ้มล้อ ตัดปลายคัสซีเดี๋ยวก็จะ ปิดหลังคัสซี ใส่เกียร์ฝากเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ช่างโอไปใช้บ้างนี่ และนี่ก็จะเป็น กระบะเจ้าแปดน็อตครับนี่ กระบะเจ้าแปดน็อต ก็ นี่เลย โครงสี่เหลี่ยมเรียบร้อยครับ น่าจะเหลือเชื่อมเต็ม น่าจะเหลือไล่เชื่อมเต็มครับเพราะว่า เนี่ยขึ้นโครงสี่เหลี่ยมให้แล้ว เสา ตัวนี้เป็น กระบะมิเนียมนะครับความยาวสี่เมตร อันนี้ยาวสี่เมตรใส่แปดน็อตนะครับ มิเนียม คันนี้ยังปะ คันนี้ทำอะไร ประกอบ ป๋าไปช่างประกอบป่ะ
ไม่ประกอบอะไรรถตัวเองก็ต้องประกอบเอา
อ๋อนี่รถรถป๋าเองป่ะเอามาทำอะไรนี่ โอ้ทำคัสซีเหรอ อันนี้อันนี้ทำเป็นหัวลากป่ะ อ๋อ ยัง อันนี้เพิ่งเอามาทำนี่อยู่ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จใช่ไหม กำลังจะซื้อใหม่ใช่ไหมนี่คันนี้ ฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดินสายลมแล้ว
เอาแล้วแล้วเมื่อเมื่อก่อนอันนี้รถป๋าซื้อนานหรือยังนี่
พร้อมกับคันนั้น
พร้อมกับคันนั้น เขายังไม่ได้เอาเอาออกไปใช้ใช่ไหมยังไม่เสร็จใช่ไหมอ๋อ เอาอันนี้ทำเป็นหัวลากป่ะป๋า สองคันเลย อ่าแกนำทีละสองคันเลยวะ คันนั้นของป๋าบ่
คันนี้คุณผมมันอยู่ข้างล่างคัน
คันนี้
คันนี้กับคันข้างล่าง
กับคันข้างล่างอ๋อนึกว่าคันนี้นำ
คันนี้
อืม โอ้ไปแกจัดหัวลากเลยครับอันนี้เครื่องยังครับนี่ เอ โอ
เท่อย่างเงี้ย
เค สิบสาม ซี บ่อ๋อ ได้จัดหัวลากเลยครับ โอ้เดี๋ยวดูช่างเชื่อมอีกหน่อย ขออนุญาตช่างเชื่อมครับ ขออนุญาตสับฟิล์มครับ อีกกี่วันเสร็จช่าง
หมายถึงใต้ท้องใช่ไหมคะ
ฮะ
หมายถึงใต้ท้องใช่ไหมคะ
ใช่
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เสร็จ
ค่ะ
ใต้ท้องพรุ่งนี้เสร็จครับ กู้ไล่เชื่อมแต่ข้างล่างนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนั่น ดำนี่อย่างดีเลยไหม เนี่ย ดำอย่างดีเลยอ่ะ โอ้โห ช่างเชื่อมช่างใหญ่ <laughs> นี่แกก็แน่นอนนี่ฝีมือ ฝีมือครับ ผู้หญิง เชื่อฟิล์มอายุยี่สิบปีครับ แกมา รับทำกระบะอยู่ที่อู่ชายใหญ่นะทุกคน ก็ โอ้ยังไม่ได้เสร็จเลยยังไม่ได้เชื่อมเลยแกไล่เชื่อมแต่ไส้กลางก่อนครับ ด้านข้างก็เดี๋ยวจะไล่เก็บ ตัวนี้เป็นฝาข้างมิเนียม กระบะตัวนี้ใส่แปดน็อตคันอยู่อู่ป้านะครับ เดี๋ยว ช่างก็มาอยู่นี่นานแล้วยังไม่ได้กลับ ก็น่าจะอยู่อีกนานอยู่ละมั้ง <laughs> นั่งวนไปวนมาเนี่ยทั้งวัน นี่ยังไงล่ะ แต่แกก็มี safety ของแกนะ นี่เลยมีที่ หุ้มแขน หน้ากากถุงมือ รองเท้าอย่างดี เชื่อม ซี โอ ทู ครับ พอละดูแค่นี้แหละ เพราะว่าเคยถ่ายให้ดูแล้ว นี่เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งหินครับวันนี้ อีกวันสองวันนี่แหละ แต่คันนี้ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน แต่น่าจะอีกไม่นานครับได้ไปจวดแน่นอน เข้าไปใส่กันเบิดวะ เขาทิ้งหนูแล้วอ่ะ ผู้ดำไม่ใช่วะ ถ้าระบาดเขาหนีจากไปเหรอ นี่เป็นหลังอู เออแล้วเขาหนีไปใส่วะนี่ ช่างแก้วเขาหนีไปใส่แล้วเมื่อกี้ เขาหนีไปใส่แล้วเมื่อกี้ ตายเขาหนีจากคนละบัดนี้ กำเมย เขาหนีจากแล้วครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิม เอออันนี้เดี๋ยวเราเอาไปทำเองครับภายในโอ้โห ดูความกว้างกระบะครับเสมอหัวพอดีครับ พอดีเลย สองเมตรสิบห้าครับสวยงาม ระแนงสามไม้เลย แต่ว่าเขาหนีไปใส่บุ้งวะเดี๋ยว โอ้นี่ดิโอ้ ได้ยังหรอปะ ไปหา เก็บของมาใส่รถบ่บ่นี่ เดี๋ยวเขาก็มาเอาคือเก่าเสียผม
บ่ได้บ่ได้มั่งแล้ว
อ๋อครับก็บรรยากาศในอู่ก็ประมาณนี้ครับ จะให้ดูอะไรพี่น้อง ประมาณนี้แหละโอ้นะ เป็นไปดำๆมองๆอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็อีกไม่นานครับเจอกันแน่นอน อู่ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ แต่วิ่งหินแน่นอนแหละถ้าบอกขายก่อนนะ <laughs> อ่ะโอเคผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม